ล้นสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง BOSSGAME TV นะฮะผมวันนี้อยู่ในเกม Uno นะฮะ จาก map Roblox นั่นแหละ อยู่กับคุณโป้จากช่อง New Gaming นะฮะ ก็เล่นกัน 4 คนแล้วก็หายไป 1 คน นั่นน่ะก็หายกลางเกมเหมือนเดิมอ่ะ ก็หากคลิปนี้เริ่มแล้วก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ ก็เริ่มเลยดีกว่าไป
2,000 years later.
ดูคนไม่มี skin ดิ
อะไรกันวินพวกนายน้อยจังเลยเนี่ย โอ้โห
ผมคือ
เอามากี่ใบวะเนี่ย8ใบหรือเปล่าวะ
ไม่โปเอามากี่ใบอะนั่นแหละคือประเด็นเว้ย
7ใบ
โปได้ตั้งค่าอะไรบ้าง
ไปเลย
เอาละ ได้เวลาใจเกเรแล้วสินะ
โป
ไปเลยสเปนของฉันแอสโซโฟที่ฉันสร้างขึ้นมาด้วยเงิน 2,000 Robux
มาเลย
โอเครู้แล้วว่าโป้ตั้งใบอะไรบ้าง
อุ๊ย
70
สลับไปอะใครวะเนี่ย
โอเคโป้ไม่บอกพี่เลยว่าตั้งใบอะไรบ้าง <laughs> 0กับ 7
สลับไปอะใครวะ
0กับ7ใช่ปะโอเค
70นะไอ้พวกมี
เติมเงิน
โอ้ โอ้ อ่ะ ให้เล่น
โอ้ยไม่ได้เล่นเลยเนี่ย
ดูทำตรงทำตัว นั่นดูทำตรงทำตัว
อุ้ยเยอะนะ อุ้ย
นั่นไงนั่นไง
โอ้พี่ใจดี
เจ็บช้ำน้ำใจอีกไหม
แล้วโดนอีกแล้ว
อุ๊ย
โอ้
คงไม่รู้
หนักแน่นจุกก็ดี
เอาอีกแล้วพี่เอาอีกแล้วเหรอ
โอ
เฮ้ยผมอีกแล้วเหร้อ
ยตุ๊ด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 
โอ้8ใบพี่โฟชนะแล้วพี่โฟชนะแล้วไม่เราต้องขัดขวางพี่โฟเขา
เฮือ
<laughs>
เฮือ โป้ทำไมโป้ไม่บอกพี่ ว่ามันมีใบสลับ
เอ้ยเปลี่ยนสีแนะนำ
โคตรแย่เลยโป้
A few moments later.
12ใบเลยนะ2ใบเลยนะ
โอ้ โอ้ โอ้
2ใบนะ2ใบนะ
โอ้
ได้เวลาแล้วนะ พี่
เอ๊ะ
เราจะต้องเล่นตามน้ำไปก่อน
ไม่กล้าวางเลข7ไม่เสี่ยง จีส
เขาเริ่มเป็นคนแรกหรือเนี่ย
เขาเปิ
อย่าพี่โฟกอย่าพี่โฟกอย่าพี่โฟกอย่า
ดประเด็นกับโป๊กอะ
พี่โฟกอย่าพี่โฟกอย่าพี่โฟกอย่าใจเย็นใจเย็นคิดอะไรคิดดีๆ
โย
คิดดีผมคิดดี
จะกด skip ก็มา
โยตะโค
อย่าคิดหนักอย่าคิดหนัก
เดี๋ยวก็เก็บไว้ก่อน
พี่โฟต้องหวังนะพี่โฟต้องหวังนะ
ต้องเก็บไว้
วางแล้วต้องวางแล้ว
ไป
นั่น ไงกูผ่านแล้ว โดนอีกแล้วเหรอวะเนี่ย
ไม่พี่อย่าโดน
ชาเลนโต
challenge เหรอเจ้ พี่ พักก่อนนะ โอ้เจ้
มันจะจบไหมเนี่ยอ๋อ
<laughs>
เอ้ยเลข7วางได้เลข0ก็วางได้สินะโอเคกูรอดแล้ว
งั้นพี่ไม่ต้องเล่นแล้วกันนะ
เอาใจร้าย โอ้จี
อย่าแล้วอย่าแล้ว
จี
โฟกอย่าพี่โฟกอย่า
<laughs>
2 6 5 4 3
คิดหนักแหละ
2 1ที่มั่นใจว่าโป้ต้องมี
พี่อย่าไปเล่นไหม
ขอบคุณโป้ อุ้ยขอบคุณ อีกครั้ง
<chuckles>
กลับมาแต่นี้มีนะ
<chuckles>
โอ้จีสุด อู้
<laughs>
อู้ อู้ว้าวอู้ เอ ให้เล่นอีกครั้งเพราะว่าใจดีโอ้ขอบคุณแต่ก็ นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
โอ้ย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 ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
<chuckles>
ไม่
โอ๊ยอย่า
ได้ไม่ได้ ไม่ได้จี้สุด ตัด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 
<chuckles>
ตึง
ชิบหายละ ผมรู้แล้วคนพี่มีเสียเงินแน่นอน
ใช่ ใช่คิดไปเองว่า
ไม่ใช่ใช่ นั่นไงไม่มีจริงด้วย
คิดคิดแล้วก็สงสัย
พี่ไปช่วยเขาทำไมเนี่ยฮะ
<chuckles> เฮ้ย
คิดหนัก
เฮ้ย
เนี่ย
ไอ้บอสมีสีเขียว
<chuckles>
พี่โฟกกันไงดี
เอาไง
ผม
เอาไง
เฮ้ย
อย่า
<chuckles>
เออให้พี่โฟกไป
อย่า
อืม
คิดหนัก
<chuckles>
อย่าคิดหนักสิ อุโน่
อุ๊ย
เหี้ยเฮ้ย
อุ๊ย ทำไมกัน
รุนแล้ว
ไม่นะไม่
รุน
โป้ไป
นะ
แล้ว
สีอะไรให้โอกาสฉันจะให้เธอชนะ
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ตอนนี้เราบนมือเรามีสี
โป้ไปสีอะไรให้ไปละ
บนตอนนี้บนมือเรามีสีเหลือง
เงินเอาน้ำเงินมา
ตอนนี้บนมือเรามีสีเหลืองนะ สีเหลือง
ผมบอกสีแดง
มึงหมดน้ำเงินมึงพูดเต็มที่ว่าน้ำเงิน
โอเคน้ำเงินขอบคุณมากพี่
จี้เหรอ <laughs> ชนะแล้วเนี่ย
ชนะแล้ว
A few moments later.
มาแต่นี้มีนะ
ชวนไอ้เพื่อนมาเล่นด้วยดีกว่า
สามคน
พี่รู้สึก บันเทิงแล้วทีนี้
บันเทิงแล้วบันเทิงแล้ว รังแกกันสามคนแล้วบันเทิงบอกเลยอโป จี้สุด อะ โอ้ โอ้ โคตรทำร้ายจิตใจอ่ะ
เชี่ย ไปนะ
โคตรทำร้ายจิตใจอะบอกเลย ยังมีอีกเหรอ จะใช้ให้หมดเลยเหรอ
บ้าไปแล้ว
จะใช้ให้หมดเลยเหรอ
<laughs> อุ๊ย
สะท้อนกับตัวเองไป
ไม่นะ ไม่นะ เออ
แม่เล่นคนอื่นก่อนเนาะ คนเราน่าจะเก็บไว้ฉุกเฉินมากจะดีกว่า
<laughs> อะไรอะโหดร้ายจังเลย
ได้อยู่
เออ เอาโป้อย่าคิดหนักโป้
แงะ
เอาโป้
<laughs>
เอาโป้ซัม
โอ้หายไปแล้ว
โป้หาย
บ๊ายบาย <laughs>
โป้ฮัลโหลเฮ้ยยังอยู่
เออ
ต่างคนก็ต่างไป โคตรแย่เลย จังหวะนี้คุณโป้วางเลขจะ สลับสีด้วยเหรอ
เฮ้ย
โอ้ งามไส้
โอ้โดนอีกแล้ว
โอ้งามไส้คุณโป้คุณโป้เขาไอ้นี่นะฮะเขาใจร้ายกับผม เพราะ
<laughs>
โอ้ย เอาแล้วสินะ
โอ้โห
เอาแล้วสินะโป้
เดิน
แย่ว่ะ
ให้เล่นอีกครั้ง ใจดีจังเลยนะเรานี่
โอ้ย โอ้ไม่นะ
โอ้
<laughs>
challenge ไม่มี challenge จีสุด
เชี่ย
เขาไม่มีสีเขาไม่มีสีน้ำเงินปล่อยให้เขาจั่วไป
ไม่เงย
เขาไม่มีสีน้ำเงิน <laughs> ปล่อยให้เขาจั่วไป
ไม่เงย
เอ้ยเขามีสีเขียวเขาไม่มีสีน้ำเงินปล่อยให้เขาจั่วไป แม่งเอ้ย
<laughs>
โอ้ทำไมบนมือมันรู้สึกสุดยอดไปเลยนะ ทำไมบนมือมันรู้สึกสุดยอดอะไรแบบนี้
อะไรอ่ะ
จะเล่นยังไงให้จบดีนี่
โอ้ โห เปลี่ยนคืน
บอกเลยนะไม่น่าจะเล่นจบได้
ไพ่ไม่โคตรแย่เลยอ่ะ
<chuckles>
ไม่น่าเล่นจบได้อูโน่อุ้ยเขามีคนอูโน่แล้วมีคนอูโน่แล้ว อีสัส
เฮ้ย
อาโป้พี่ให้โป้ชนะ
อ้าว
พี่รู้ว่าให้โป้ชนะเพราะยังไงโป้ก็ต้องจั่วอยู่แล้วเว้ย โป้ จั่วซะ
<laughs>
จั่ว
ตุ๊กหัว
ต้องแค่จั่วเว้ยโป้ก็แค่จั่วอย่าคิดหนักสิโป้
<chuckles>
อ่ะ อ๋อมีเลขหนึ่งอ๋อสีเดียวกันอ๋อเชี่ยไม่ใช่สีเดียวกัน
A few moments later.
แฮะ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  ว้าว โอ้โห
โป้ครั้งนี้โป้ตั้งค่าอะไรอีกนะ
โน่
โป้
แล้วค่ะ
จริงเปล่า
โอ้โห โอ้โห แหลกเลยอ่ะ
15 ใบ15 ใบก็ถือว่า ใจร้ายว่ะ ขอบคุณโป้ <laughs> พี่ อู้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  jeez อย่าคิดหนักดิ อย่าคิดหนักดิ
<laughs>
โป้มีใบไหม
ไม่บอก
อ่ะ
เอ๋ย
พี่วาง ว่าให้นะโป้หกไม่มีเหรอ
โอ้โห
22 ใบ
เอามาเยอะเลยอยากได้
มันหมายความว่ายังไงมีเลข7ใช่ไหมโป้พี่รู้นะ เล่นกัน2 คนเลยไหมอย่างเงี้ย
<laughs>
ไม่ไว้ใจโป้อะ คนนึงมันจะชนะแล้วโป้
โอ้คือ
อะไร
อ่าโทษที
อืม
<laughs>
อ่ะเฮ้ยอยากจั่วว่ะ กลับมา18ใบเหมือนเดิม
เสียงทาย
เออเฮ้ยกลับมา18ใบเหมือนเดิมสุดยอดไปเลย
<coughs>
โอ้โหบนมือ
อุ๊ย ว้าวสนุกจังเลยเล่นให้หมดเลยแล้วกันนะ
<laughs>
<laughs> ว้าวสนุกจังเลยเล่นให้หมดเลยแล้วกันนะ
เหมือน โป้ โอ้จี นี่
<laughs> โอ้สนุกจังเลยเล่นให้หมดเลยแล้วกันนะ
เอ้ย
พี่ก็ไม่ให้เล่นแล้วไม่ให้เล่นแล้ว
โอ้สนุกจังเลย
โอ้โอ้น้องรัก
<laughs> โอ้ไม่นะ
ตัว
อุ๊ยพอดีเลย
โอ้ยโอ้ย
<laughs>
อุ้ย
โอ้ยเพียบ
จุกจุกจุก21ใบ
ไม่เป็นไรเรามีธาตุไม่ตาย อะไรหรอ
มาเล่นลิ้นนะ
<laughs> ไม่ได้เล่นเลย
โป้
ว้าว
โป้พี่ขอ
ไอ้พวกนี้ขี้ปล้นเหรอ
ไม่โป้ ไอ้ชี้นี่
อ้าว
แย่แล้วโป้ แย่แล้ว
<laughs> สลับไม่ดูอ่ะ
แย่แล้วไอ้ เอาวางวางเอาสวยวางเอาแลกแลกต้องแลกแล้ว ต้องเลือกแลก อัดซื้อ
<laughs> อุ๊ย อุ๊ย
อูโน่ เฮ้ยเฮ้ยใบเดียว ใบเดียว ขอแค่
ไม่นะ ไม่นะ
หนึ่งใบขอแค่หนึ่งใบขอแค่หนึ่งใบอี
ไม่นะ
ปาก แค่หนึ่ง
โอ้
แค่หนึ่ง ใบ แค่หนึ่งใบ
เออไม่นะ
คิดหนัก
ไม่นะ
ที่เราคิดหนัก
ไม่นะ
วาง วาง
ไม่นะ
วาง
ให้เพิ่มอีกแล้ว
อุโน
<laughs>
เอาไง เอา What the fucker Hey What the fucker ต้องลงหลอกแล้ว
เฮ้ย โอ้ไม่นะ
85 วิละ
เย้
โคตรสะสมวินเลทเลยอะ
A few moments later.
3 ถึง 7 ใบ มันหมายความว่ายังไงกันโป้
อืม
เริ่มแย่แล้ว ใบไม่เข้าข้างเลยเว้ย
<coughs>
ไอโป้ไม่จะชนะแล้ว
อะไรอ่ะแป๊บเดียวเองนะ
ไอโป้เพิ่งจะชนะไอโป้มันจะชนะแล้ว
ขี้โกง
ไอโป้อุ้ย จัวเอ้ย มันไม่มีสีเขียว
แย่แล้ว
มันไม่มีสีเขียวแล้วปล่อยให้มันเล่นทำไมเฮ้ยมันไม่มีสีเหลือง
เอาไม่รู้อ่ะ
มันไม่มีสีเหลืองมันไม่มีสีเหลืองเหลือแค่น้ำเงินกับแดงที่มันไม่มี
ถ้าไม่มีไพ่อะ
ไอ้นี่มันเล่นลิ้นในข้างๆกูเนี่ย
<laughs> อะไรหรอ เฮ้ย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 
ไม่
<laughs> ไม่นะ
มีสีแดง ไม่มีสีแดง
<laughs> <laughs> โอ้ยตายแล้ว โอ้ยตายแล้ว วิอ่าฮ่าฮ่
อุ้ย อย่า ชาเล่นจี
<laughs>
ชนะแล้ว
สันไม่มี ไม่มี
ชนะแล้วเนี่ย
มันจะนะมีเปลี่ยนสีไม่มีเปลี่ยนสี
โอ๊ยหายแล้ว
น้ำเงิน น้ำเงินไม่เปลี่ยน
แย่แล้ว แย่มากเลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีเขียวใบสุดท้ายสีเขียว
แย่ว่ะแย่ว่ะแม่งรู้แล้ว
ใบสุดท้ายสีเขียว
แย่แล้ว แย่แล้ว
โป้ใบสุดท้ายเขาสีเขียวอ่ะโป้
อะไร สีแดง
ตอนใช่เหรอ จริงหรือเปล่า
สีแดงสีแดงอย่า
เขาแบนนี่ก็รู้ ไม่โป้
โอเคบ๊ายบาย
โอ้
เออ
<laughs>
เอาละฮะเป็นไงบ้างครับคลิปนี้สนุกไหมครับถ้าคลิปนี้สนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาเล่นเกมกับ Neo Gaming ก็จะพูดซ้ำทำไมว่าสองรอบเนี่ย ก็ต้นคลิปรอบนึงก็รอบท้ายรอบนึงนะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแหละก็ฝากกด sub ช่องผมด้วยครับให้ถึง60 sub ไปเลยสำหรับแค่นี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็สวัสดีครับบ๊ายบายจ้าบาย